คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิป เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ หวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันศุกร์นะ ต่ออันนี้อันเดิมเอามาให้ดูนะคะ ผลออก หนึ่งสี่เจ็ดสี่เจ็ดหกนะคะ ฝันว่าสีอะไร เพิ่นห้องบอกว่าสี่คือจังสี่หานี่ล่ะแต่ว่ามาอีหยังล่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่อ่ะเจ็ดหกเราเข้าตารางนะคะ ก็ให้แต่สามตัวเนาะไม่รู้ใครตัดเล่นไหม อ่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็น่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมค่ะน่าเสียดายจอให้อะไรสี่สองสี่ห้าใช่ไหม อ่าน่าเสียดายนะคะ เข้าแต่เลขกัน อ่ะแล้วแต่บุญแต่ดวงแต่วาสนา ด้วยนะคะอ่ะ ต่อต่อ วันศุกร์ตรงกับวันที่สิบเก้านะคะ อ่ะผลออกนะคะหนึ่งสี่เจ็ดสี่เจ็ดหกเนาะตารางของเราเจ็ดหกเข้านะ อ่า น่าเสียดายมากกระดิ่งเงินกระดิ่งทองไม่ซื้อข้าวไม่เพิ่นสักครั้งนะคะ เพิ่นก็ให้มาหกสามเนาะ เข้าเด่นหกนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ อ่ะเลขเด่นเราเข้าอะไรแล้วสี่รองนะ อ่ะตามต่อตามต่อนะคะท่านผู้ชมขาใคร เอ่อ ติดตามนะคะก็ โอ้ยน่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมขาน่าเสียดายจริงๆเป็น รางสังหรณ์ โอ้ฝันนะคะฝันฝันว่าเพิ่นมาห้องสี่ก็ตั้งสี่ห้าเนี่ยละสี่ก็ว่าจะไล่ให้อยู่นะคะท่านผู้ชมคะทีแรกก็เขียนให้อยู่ว่าจะไล่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดไปถึงสี่แปดนะคะ ก็พลาดหน่อยอ่ะตามต่อนะคะใครชอบก็ตามนะคะตารางเลขเด่นเนาะ อ่าบมุนอุยปุ๋ยว่าแมนแอดเร่นะคะตรงมุนอุยปุ๋ยจังแมนแอดเร่เนาะ อืม ใครว่าขี้เหร่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะคะเขียนลายมือขี้เหร่เนาะ ลาวพัฒนานะคะ อ่าสิบเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะสิบเก้า อ่าเด่นนะคะ อ่าสูตร เดี๋ยวเดี๋ยวผลออกก่อนนะคะ ผลออก อันนี้ผลออกวันพุธเมื่อกี้นี้นะคะ งวดต่อไปออกวันศุกร์นะคะ ออกวันศุกร์นะคะท่านผู้ชม ผลออกนะคะหนึ่งสี่ เจ็ดสี่เจ็ดหกตัวเลขสวยมากเลย ให้อะไรนะแปดเจ็ดหกเนาะตารางเราโอ้น่าเสียดาย อ่ะ สูตรเลขเด่นนะคะตาราง อ่ะ อืม ท่านผู้ชมคะก็ บนล่างนะคะ ล่างเมื่อกี้ไม่เข้าเนาะเข้าอะไรนะ สี่อะไรนะสี่ห้าเนาะ แต่บนเข้านะคะตารางบนเข้าเจ็ดหก เอ่อสังเกตนะคะไม่ค่อยชนกันนี่เอ่อเข้ายากอยู่นะคะท่านผู้ชมคะถ้า ถ้าเกิดเห็นไหมเอ่อไม่ใช่เข้ายากอย่างนั้นถ้าเกิดว่าชนกันเห็นไหมท่านผู้ชมแนวทางการดูเรามันจะง่ายอ่าหมายถึงว่านะคะ แนวทางการดูจะง่ายเนาะอ่านี่ตารางเราได้มาแล้วนะคะ จะไปต่อหรือสิพอแค่นี้ สักครู่นะคะ อ่ะเด่นห้านะคะ รองเจ็ด ฟันขาด อ่ะวันนี้จะให้ครบเลยนะจะไม่บางครั้งอาจจะไม่ได้สรุปนะอ่ะรอก่อนเพราะว่าอาจจะ เอ่อ ช่วงนี้แอดก็ อ่ะ เด่นห้ารองเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเด่นห้ารองเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้า แต่ตามจริงก็ห้าเจ็ดนั่นแหละนะ อ่ะ ห้านะคะก็มี เอ่อห้าสาม ห้าสอง เอาละหมึกปากกาเป็นท่านผู้ชมค่ะพูดไว้ประมาณกี่อาทิตย์แล้วที่จะ อันนี้นะคะไปซื้อมาเพิ่มเอาไปแล้วมันมันหมดนะคะไป อ่ะ อ่ะดูตารางดีๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ เกิดอารมณ์ไหนทำไมกลับให้ด้วยอ่ะ โอ้ยเบิ้ลมองข้ามได้ไงเนี่ย อ่าท่านผู้ชมค่ะหกหก อันนี้กันก็ได้นะคะกันหกหกนะคะ เอาเบิ้ลจะไม่อีกกี่บอกแอดเร่ อ่ะตัวเลขมันซ้ำกันนะคะตัวเลขซ้ำกันใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมอ่ะ อ่ะกันหกหกแล้วก็สี่สอง ให้ตัวเลขมาเยอะใครชอบก็ตามเลยนะคะ อ่ะ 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 เจ็ดนะคะเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม อันนี้เลขห้า เอาเขียนอยู่ผู้เดียวงบๆอ่ะตรงมนอุยปุยจักหน่อยเนาะจังแม่นแอดเรนะคะ อ่าหกห้านะคะเราก็มีนะหกห้านะ หกห้านะคะ อุ้ยเลขเลขจะเข้าตารางเรานะคะท่านผู้ชมค่ะจริงๆเลขจะเข้าตารางเรานะเนี่ย อ่ะ อ่ะเปอร์เซ็นต์มาสูงนะคะเดี๋ยวจะบอกให้นะ เอ่อหกก่อนอื่นหกเลยเดี๋ยวนะหกแต่ว่าเลขเด่นเราห้ากับเจ็ดเนาะ อ่าแล้วก็ห้านะคะ แล้วก็เจ็ด อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีสามนะคะแล้วก็สี่ อ่าห้าก็แน่นอนอยู่แล้วห้าก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือฝั่งนี้ตัวน่าจะมานะคะเอาลองจับดูนะคะ อ่าชี้ทางให้แล้วนะคะ น่าจะมานะคะนี่น่าจะมา อ่า น่าจะมานะคะเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้ว่าจะจับตัวไหนให้อีกนะ เอ่อหกแปด หกแปดนะคะอันนี้ให้ระวัง อ่าอันนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวกันก็ได้นี่ตัวกันจะให้มาสี่ชุดนะคะตัวกันเมื่อกี้ตัวกันของเราเข้าเลขหน้านะคะเจ็ดหกเราเข้าในตารางเด่นแล้วเข้าสี่นะคะท่านผู้ชมคะเด่นแล้วเข้าสี่บางท่านอาจจะเพิ่งมาติดตามนะคะ อ่าตรงมนอุยปุยนิดนึงนะคะคือแอดเรนะคะ ใครทุนน้อยนะคะใครทุนน้อยนะคะเบิร์ดเลยค่ะเจ็ดเจ็ดกับหกหกนะคะทุนน้อย อ่า อ่า หกหกเจ็ดเจ็ด อ่ะ แค่นี้ อ่ะถ้าทุนน้อยจริงๆเออไม่รู้จะน้อยไปไหนแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมคะ อ่ะแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสามตัวไหม สามตัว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  ถ้าเบิ้ลนะคะก็ มี เอ่อห้าเจ็ดเจ็ด เก้าหกหกห้าเจ็ดเจ็ดเก้าหกหก เอ่อห้าเจ็ดเจ็ด เก้าหกหกอ่ะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะนี่คือการวิเคราะห์แล้วก็ อ่ะ ท่านผู้ชมคะทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนากับดวงเราด้วยแอดเรเจ้ามุนอุยปุยตลอดค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นเอกลักษณ์ของแอดเรเลยนะคะใครที่ชมแอดเรตั้งแต่เกิดช่องขึ้นมานะคะท่านผู้ชมคะ โอ้ยผู้ใดก็อย่าบอกให้ข่อยเด้ออ่าอันเบ้าไลกับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นว่าโอ้ยให้เลขหรืออีหยังเนาะเจ้าพ่อบอกพะนะ ค่ะท่านผู้ชมคะพี่เอ่อพี่บ่าบอกเลขเนาะ <laughs> เคยได้ยินบ่ <laughs> ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมค่ะใครที่มาติดตามแอดเรนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อรวยๆค่ะ